พี่เฟรม ดูที่ฉันแข่งสิ
เฮ้ยแข่งกับทีมโคตรกากดูดิแค่ดูแต่ตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย ว่ากาก
ฉันแข่งกับเด็กกระโปรงอะ
ไม่เขาแต่ทำไมเขาได้ถ้วยเยอะจังวะ
เด็กกระโปรงที่แค่มีถ้วยเยอะเฉยๆ
โอ้โหโคตรกากอะทีมอะ
เออโคตรกากเนี่ย
ทีมอะโอ้โหทีมเลยดิ
เออ
โคตรกากอะทีมนั้นอะ
เอออย่าง
จะชนะก็ลงรอยแน่นอน
กับผีใช่ไหมล่ะ
อุ้ยทีนี้ก็แย่งได้แล้วอ่ะเฮ้ยอย่างตึงอาจารย์ จิ๊บจิ๊บโอ๊ย อุ้ยเธอแย่งได้ไงคุณพี่
ไม่รู้
ตึงเกินมันไปไหนวะ เธอยิงแล้วไม่เข้าเธอยิงของเธอเนี่ยพี่ดูจอเธออยู่นะ
เข้าปะ เอ้าเอ้าอะไรวะ
เฮ้ยพี่โกงมึงไงผมผิดพลาดอาจารย์
เอ้า
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยสวยแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วมันยังส่งให้ผิดคนอ่ะเฮ้ยจุดโทษจุดโทษ
เอาจุดโทษ
จุดโทษเหรอ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว
อุ้ยยัง เก่งกว่าเธอ
สบายสบายไอเนี่ยตบเด็กกระโปรงข้างบ้านใช่ไหมเฟรม
ตบเด็กถูกข้างบ้าน แล้วมันพุ่งไปทีมันพุ่งไปทีเดียวมันรับไม่ได้อะกากอะ
แต่ คือแบบ ก็กูดูโกมันดิเออ
กูยังสั่งทางนะ
แค่
ยาโอ
4 นาทีอะ
ตายตายตาย
ตายตายตายเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไปเอาเข้าไป โอ้
เอาเข้าไปตบเด็กกระปุกข้างบ้าน ใช่ไหมเฟรมตบเด็กกระปุกข้างบ้าน
อย่างกากอะ หนูดูชื่อว่าโอ้ย
โคตรกาก แล้วดูมันดิดูมันดิดูมันดิ เอาดูมันดิดูมัน เอา
ดูมันดูมันดูมันส่งให้โก แล้วโกเตะไปไหนก่อนโกเตะไปไหนก่อนเนี่ย
แล้วโกมันส่ง เตะไปไหนเตะไปไหน
โกเตะไปไหนก่อนกาดก็กาด
มาดูกันสิว่า ทีมเด็กกระโปรงที่มีแค่ทั่วเยอะจะสู้ทีมผมได้หรือเปล่าโอ้โหติดบล็อกแล้วก็ยิงอีก
ยิงโคตรกากอะเธอ
เอาก็อ่อนให้มันอ่อนให้มันเฉยๆ
เดี๋ยวว้าสวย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 
เอาเด็กตบเด็กกระโปรงข้างบ้าน
เอ้ามันส่งให้ผิดคน ไอ้กา
โอ้โหไอ้กา
ส่งอะไรอยู่
ตบเด็กกระโปรงข้างบ้านใช่ไหมเฟรม
ชังอะ
โคตรสังขังอ่ะดูดิ
ส่งให้ยังผิดคนนะจาน
แล้วเซฟก็ยังเซฟกากอย่างเนาะ เออ ไอเด็กกระโปรง
โคตรกากอะโคตรกากอะ
แป๊บแป๊บเดียว2-0แล้วอะ
ดูการยิง
การยิงของมันสิ
การยิงกากมากโอ้โห กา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 ก ยิงอะไรของมัน
เออยิงโคตรกระโปง
ยิงแค่ยังติดบล็อกเลยแต่ มันไม่เดินไปว่ะ โคตรงากอะโคตรงาวอะโคตรงาวอะ โคตรงาวอะ
ตบเด็ก ตบเด็กกระโปรงข้างบ้าน
เงาเงา คุณเงาอะ
เอ้ยยังกากอะแป๊บเดียวโดนไป2-0แล้วอะ ไอชื่อเนี่ยมันก๊อปพี่เฟรมด้วยใช่ไหมเฟรม ฟรีคลิก ส่งให้มัน
จึ๊บจึ๊บ
อัดจึ๊บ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 
ยิงอะไรของมันว่ายิงกากขนาดนี้นั่น
โอ้ยกากเอ้ย
ยอยออุ้ยอะ ยออุ้ย
โอ้ โอ้
กากะ
ดูสิว่า
อุ้ย มันตอนนี้มันนั้นกำลังบุกไปและอุ้ย จิตบง
มาดูกันสิว่า
จิตบงโอ้ย
โอ้ย
กากอะทีม
ยังกากอะ ทีมเนี่ย คือแบบ
อย่าหาเล่นอย่าหาลอง
เออ
อย่าหามองอย่าหาตี ยิงยังกาก
โคตรกาก เอา ตบเด็กกระโปรงข้างบ้านใช่ไหมเฟรม ฟาวเหรอ
อืม
เอา
แค่ยิงยังเลยค่ะน่ะ
แค่ยิง ดูสิว่า ไอ้นี่มันเล่นผิดคนแหละใช่ไหมเฟรม
จิ๊บ ดูมันดูมันทำดูมันทำ
ดู ดูมันทำดูมันทำ
โอ้ยเขาสไลด์สไลด์ตัด
ดูมันทำสิดูมันทำ
โอ้จิบบง
ถึงกรอบขีดโทษแล้ว
เฮ้ยลูกเดียวลูกเดียวยังไง
ลูกเดียวลูกเดียวนะ เอ้ย อะไรวะ เตะมุม เอา
ออก
มันออกดูสิว่ามันจะส่งให้ใคร
ว้า
โอ้ยกากเว้ย
ว กากากซองฮิมินยังไงซองฮิมิน ซองฮิมิน
โอ้
หนี X X X ไป ว้าวตรงนั้นของมันเนี่ยกากก็กากกาก
เอา หมดเวลายังอะ
แกจะหมดละ
แค่นิดเดียว
ตุ้ยยะ
หมดเวลา
ทีมชนะไป2-0
โอเค
โคตรโก
หัวกาก
แหมสมน้ำหน้าแต่งชื่อคล้ายพี่เหรอ
เออสมหน้าบอกแล้วอย่าก๊อปมาเจอฉันหน่อย มาดูกัน มาแป๊บเดียว
ใจใจ ใจใจ
ไอฉากเนี่ยใช่ไหมที่มันเข้าอ่ะ
สายไปละ
แล้วดูใหม่
เพื่อทั้งเงินมองทั้งเรื่องว้าวดีๆโคตรไก่